สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งทางเพจ YouTube TikTok นะคะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้พี่กันมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วค่ะเดี๋ยว สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์แล้วก็กล่าวทักทายพี่กันนิดนึงค่ะ วันนี้เราจะมาพร้อมกับ 8 วิธีที่จะช่วยลูกจัดการอารมณ์ตัวเองได้นะคะ เรามีเทคนิคมาบอกค่ะวันนี้ บอกว่าคือเราต้องสอนลูกให้รู้จักการจัดการอารมณ์ เพราะว่าลูกเนี่ยไม่สามารถจัดการอารมณ์ได้ด้วยตัวเอง เขายังไม่มีประสบการณ์นะคะ แล้วก็เขายังไม่เคยเรียนรู้ว่าเขาจะต้องจัดการอารมณ์ตัวเองแบบไหนนะคะ เราซึ่งเป็นพ่อแม่เนี่ย มีหน้าที่สอนให้ลูกรู้จัก ช่วยให้ลูกจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้ ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ เพราะว่าถ้าทำไม่ได้ หรือว่าเด็กจัดการอารมณ์ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เนี่ย มันจะทำให้เกิดปัญหาพฤติกรรมอื่นๆตามมา ไม่ว่าจะเป็นก้าวร้าวโวยวาย ร้องไห้นะคะ พูดจาหยาบคาย ร้องดิ้น วิธีที่จะช่วยให้ลูกจัดการอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้นคือข้อแรก พ่อแม่ต้องช่วยให้ลูกได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอค่ะ ใครเคยสังเกตไหมว่าเวลาที่ลูกนอนน้อยนอนไม่พอเขาจะมีอารมณ์หงุดหงิดพี่กันนะคะไปสังเกตลูกค่ะ ไม่ต้องลูกก็ได้บางทีตัวเองก็ได้เนาะก็เป็นนะคะ ลูกพี่อะค่ะ ถ้านอนไม่พอนะคะ หรือว่าแบบนอนอยู่แล้วโดนปลุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมีอารมณ์ค่ะนะคะ อันนี้ก็คือการอดนอนก็ทำให้การควบคุมอารมณ์ทำได้ยากขึ้นนะคะเราก็ต้องนอนให้ลูกนอนอย่างเพียงพอค่ะ ข้อที่2ค่ะ หลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ทำให้เกิดปัญหา นะคะ ไม่ควรให้ ลูกที่หงุดหงิดง่ายไปนั่งอยู่กับเด็กที่ ขี้แหย่อะไรแบบนี้ค่ะ ถ้ารู้ว่าถ้าลูก ต้องไปเจอเหตุการณ์นี้หรือไปเจออันเนี้ยลูกจะอารมณ์เสียก็ต้องบอกหรือคุยไปก่อนว่าเราตกลงกันไปก่อนว่า ในไปวันนี้เราจะไม่ซื้อของเล่นซื้อไปห้างเราจะไม่ซื้อของเล่นนะคะ ก็ต้องไป บอกเขาแบบนี้ว่าเราจะไม่ซื้อของเล่นเพื่อคุยกันก่อนนะคะ เพื่อจะได้หลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่แบบอารมณ์แบบอยากได้นะคะ3ต้องฝึกวางแผนขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดปัญหาค่ะ เวลาที่ลูก เจอปัญหาไม่สามารถจัดการเองได้ เช่นการทำการบ้าน หรือว่าการเล่นของเล่นที่ไม่สามารถต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องแบบ ถ้าเขาสุดความสามารถหรือบอกว่าหนูพยายามแล้วหนูทำไม่ได้ให้หนูบอกคุณพ่อคุณแม่หรือบอกพี่อะไรอย่างเงี้ยให้ช่วยนะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้แบบไม่เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเฟลแล้วก็หงุดหงิดนะคะ วิธีการที่4คือต้องสอนให้ลูกรู้จัก จัดการอารมณ์ ก็คือ <coughs> เมื่อเขามีอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์โมโหอารมณ์โกรธบอกลูกว่าอย่างเช่นการนับ1ถึง100การขอเวลานอกขอเวลานอกไปทำอะไรก็ไปนับ1ถึง100ไปหายใจเข้าลึกๆนะคะ อันนี้ต้องสอนเขานะคะ บอกเขาเพราะบางทีเขาไม่รู้ว่าจะจัดการ อารมณ์ตัวเองยังไงนะคะ หายใจลึกๆนับ1ถึง100ลูกกอดตุ๊กตาไว้นะคะ นึกถึงเพลงที่ชอบไว้ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราแบบไม่สอนแบบนี้เราอาจจะใช้เป็นการอ่านนิทานก็ได้นะอ่านนิทานสอนนะคะ เรื่องของการจัดการอารมณ์มีนิทานหลายเรื่องเลยพี่กันเคยอ่าน ถ้าจำไม่ผิดที่อ่านให้ลูกฟังน่าจะเป็นกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะขี้โมโหอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะ ให้สอนให้นับ1 ถึง 100นะคะ ข้อที่5ต้องช่วยให้ลูกได้รู้จัก การจัดการอารมณ์ต่างๆโดยการทำบันทึก อารมณ์โดยจด3สิ่งนะคะตัวกระตุ้นที่ทำให้โกรธสิ่งที่ห้ามทำเมื่อเกิดอารมณ์เหล่านั้นนะคะแล้วก็สิ่งที่ทำได้ ก็คือเช่นลูกบอกว่าตัวกระตุ้นให้โกรธเช่น เพื่อนแกล้งอะไรอย่างนี้หรือว่า ไปห้างแล้วไม่ได้ของเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้เขาเขียน นะคะว่าตัวกระตุ้นเขาคืออะไร นะคะถ้าเมื่อเกิดอารมณ์นั้นห้ามทำอะไรและทำอะไรได้นะคะสอนให้เขาเขียนบันทึกพอเขียนปุ๊บมันก็จะจำใส่ สมองได้ดีขึ้นนะคะเขาก็จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ6ค่ะ ต้องให้คำชมนะคะถ้าลูกจัดการอารมณ์ตัวเองได้ดีแล้วนะคะ นะคะต้องชมเขานะคะ สอนให้ข้อ7ต้องสอนให้ลูกรู้จักให้อภัยตัวเองเมื่อผิดพลาดเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันลูกก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง มีอารมณ์ได้นะคะก็ต้องบอกเขาว่า ต้องให้อภัยตัวเองถ้าเขาเกิดรู้สึกเวียน
ประกาศ
เวียนขึ้นมานะคะหรือว่า
CPR Code อาคารฉัตรแก้วชั้นหนึ่ง หมายเลขโทรศัพท์3111
ให้อภัยตัวเองเมื่อตัวเองทำผิดพลาดจะได้ไม่โมโห
ประกาศ
ห
CPR Code อาคารฉัตรแก้วชั้นหนึ่ง
รือว่าโกรธตัวเองทำร้ายตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเช่นสมมติเขาอาจจะ
หมายเลขโทรศัพท์ 3111ค่ะ
ทำการบ้านผิดหรืออะไรผิดแล้วเขาโมโหตัวเองเนี่ยค่ะเราก็ต้องบอกว่าคนเรามันมีผิดพลาดได้เราต้องแก้ไขแล้วเราเขาต่อไปเราก็พยายามนะคะ ข้อที่8พ่อแม่ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกในการจัดการอารมณ์ให้ดีแล้วก็เหมาะสมด้วยสำคัญมากค่ะ เราต้องบอกว่าทำให้ดูนะคะเราต้องทำให้ดูค่ะอันนี้สำคัญคุณทุกการไลค์การแชร์ค่ะเจอกันใหม่นะคะ พรุ่งนี้กับพี่การนะคะเดี๋ยวจะหาสาระความรู้ดีๆมาฝากคุณพ่อคุณแม่ค่ะแล้วก็ฝากติดตามหน้าเพจ YouTube แล้วก็ TikTok พี่กันต่อไปนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ